อันนี้ผมทำความสะอาดตู้แล้วแล้วก็ตอนนี้ใส่ข้าวแล้ว มามาฟังเจ้าของหน่อย อ่ะ น้องว่ามา เมื่อกี้ตอนนี้ตู้เป็นยังไงบ้าง
มันเป็นยังไงพี่
ตอนนี้ตู้ทำงานเป็นยังไงบ้าง ทำงานลื่นยัง
ทำงาน ลื่นอยู่
ตอนนี้ก็คือข้าวนะที่ปล่อยข้าวมาดูลองจับข้าวร้อนไหม นี่ข้าวข้าวมันเย็น
ไม่ร้อน เออข้าวมันเยอะ
เพราะว่า เราจะมาเราจะมาวัดความชื้นเพราะว่าข้าวมันไหลช้า อันนี้เราวัดความชื้นด้วยมือด้วยตัวเอง โดยการหยอดข้าวลงไป เพราะตอนนี้เราไม่ตั้งเราไม่ตั้งตัวชั่วโมงเราตั้งเป็นตัวเครื่องวัดความชื้น เหตุผลอ่ะน้องบอกเหตุผลนี้ทำไมทำไมตัววัดความชื้นวัดความชื้นไม่ได้
ปริมาณข้าวไม่เยอะ
อ่าข้าวไม่เยอะ มันก็เลยต้องมาวัดเอง อ่ะ
ใช่ต้องอัตโนมือ
งานตัวมือ แล้วตอนนี้อุณหภูมิอุณหภูมิขึ้นอยู่ที่เท่าไหร่ครับปกติสูงสุด
ครั้งก่อนที่ไม่ได้ตั้งก็ที่ห้าสิบเก้า
ห้าสิบเก้า ตอนนี้ตอนที่มีปัญหาเนาะ
ใช่
แล้วตอนนี้เหลือ
ตอนนี้ไม่เกินห้าสิบห้า
ตอนนี้ไม่เกินห้าสิบห้า
ใช่
ดีกว่าอ่าความความรู้สึกว่า อันไหนดีกว่ากันระหว่างห้าสิบเก้ากับห้าสิบห้า
พอห้าสิบห้าข้าวไม่ไหม้
ข้าวทำไม่ไหม้นะ ตอนนี้เราอบมากี่นาทีแล้ว
ตอนนี้ก็
ชั่วโมงยัง
ไม่ถึงสี่สิบสี่สิบ
สี่นาที
สี่สิบสี่สิบกว่านาที
อ่าแล้วตอนนี้เครื่องมาทำงานแบบไหนควบคุมด้วยอุณหภูมิหรือควบคุมด้วยเวลา
พี่บอกว่าอุณหภูมิไม่หรอก
อ่า มันติดติดดับดับใช่ไหม
ติดติดดับดับ
แล้วตอนนี้เมื่อกี้เราเทข้าวออกมา เมื่อกี้เราเห็นข้าวไหมว่าข้าวมันมีอะไรวะมีรอยไหม้ไหม
ไม่มีแต่เป็นตอก
เป็นตอกนะเพราะว่าเมื่อกี้อุณหภูมิเรายังสูงอยู่เนาะ
ใช่
มันอุณหภูมิห้าสิบเก้าตอนที่ลองใหม่ผมว่าจูนใหม่ให้เหลือแค่ห้าสิบไม่เกินห้าสิบห้า เสียงข้าวสาดทั่ว ตอนนี้มีกลิ่นไหม
ยังยังไม่ได้กิน
เดี๋ยวดูเตียวเตาติดเดี๋ยวจะถ่ายเตาได้แต่ใกล้ติดแล้วมั้ง
ยี่สิบกว่า
มันจะสวิงนิดหน่อยเพราะว่ามันเราเราไม่ตักทั้งตู้ไง เดี๋ยวเตาติดเดี๋ยวเปิดเตาดูเปิดเตาหน่อยเปิดเตาให้หน่อยเดี๋ยวเตาติดเดี๋ยวให้ดูเปลวไฟ ว่าไฟมันอยู่ประมาณนี้เอง มาแล้วไฟมาแล้ว อ่าไฟแบบนี้ อธิบายหน่อยครั้งก่อนกับครั้งนี้เตามันต่างกันยังไง
ไฟมัน ปริมาณไฟมันน้อยลง
น้อยลง ครั้งก่อนสีอะไร
ครั้งของเฟสไฟสีฟ้าปริมาณไฟเยอะ
เยอะร้อนละอุเลยใช่ไหม ตอนนี้จูนไฟลงมาแล้วให้มันประมาณนี้ คิดว่าอย่างนี้ก็น่าจะปลอดภัยกับเราแล้ว
ปลอดภัยกับข้าวไม่ใช่ปลอดภัยกับเรา ข้าวไม่ไหม้แต่นานหน่อยอะเนาะ
เห็นไหมเห็นป่ะมันจะมีสอง step step แรกคือ step จุด ตอนนี้คือ step ปล่อยต่อเนื่อง ห้าสิบเก้าแล้วอ่ะเราดูตัดที่เท่าไหร่ เอ้ยสี่สิบเก้า
มันก็ได้
เขาเรียกอบแบบคุณภาพอันนี้ อบแบบเรื่อยๆ
นานช่างเกินเนาะ
ให้คล่องก่อนแล้วค่อยเล่นเมนูเอา พอตู้แค่นี้ที่ที่สุราษฎร์อ่ะอบข้าวอ่ะยี่สิบกว่าตัน ชาใช้กี่รอบอ่ะ ยี่สิบกว่ารอบอ่ะ วันหนึ่งอบได้วันสองวันหนึ่งอบได้รอบเดียว ข้าวตันหกตบยี่สิบวันไม่มีหยุด สั่งเพิ่มอีกตัวแล้วตอนนี้ มันไม่ขึ้นเร็วมากนะขึ้นก็ขึ้น ตะสังเกตไหม ครั้งก่อนมันยิงสองสามทีนี่ขึ้นแล้ว
มันคุมปริมาณแก๊สไง สองสี่ สองสี่ น้อยลงมาจะสองหก
อ่าหยุดแล้ว
แล้วเจ้าประมาณ
ห้าสิบสองโอเค อ่ะ จุดจบสุดท้ายน้องคิดว่าต้องการสงสัยอะไรเพิ่มเติม
มีอะไรเพิ่มเติมถามมึงครับถามคนคุมมึงครับ
คนคงต้องการอะไรอีก ต้องการอะไรอีกไหมครับสงสัยอีกไหม
ตอนนี้อยากอยากจะรู้ว่าแก๊สหมดเท่าไหร่
ชั่งกิโลครับ
อ่า
ง่ายสุดครับ
อ่า
หนึ่งชั่วโมงจับจบจับกิโลชั่ง
ก็เคยช่าง
อ่าต้องชั่งกิโลอย่างเดียววันนี้ผมบอกไม่ได้เพราะว่า จูนแก๊สแต่ละทีมันก็ปริมาณไม่เท่ากัน ชั่งกิโลเอาแล้วก็จะได้คำนวณต้นทุนถูก
มันเราเก็บเงินเท่าไหร่ถึงจะคุ้ม
อ๋อผมบอกเลยครับ เตาเนี้ยตาตู้เนี้ยนะ ถ้าเหมาตู้นะเต็มตู้อ่ะพันแปด ผมมีลูกค้าทำนี้ประจำถ้าต่ำกว่านี้ไม่ไม่คุ้ม เสียเวลาเวลากับเงินแล้วก็ค่าแก๊ส
ที่นี่เขากินเที่ยงลำไยลำไยนะ โลละบาทแต่เจ้าของไปทำเอง
มันไม่มีกลับไม่มีพริกข้าวอันนี้พริกข้าวพริกให้
เออ เอาเจ้าของนี่ เอาข้าวเข้าใส่แล้วทีนี้พอแห้งก็เอาออกเอง
ไม่มีข้าวกลับไปสกปรกเหมือนเดิม อันนี้มันเครื่องทำความสะอาดให้
อ่า
ข้าวนิ่งกว่า ที่เราทำกันปัจจุบันนะทำถูกกว่านี้บาทหนึ่งไม่คุ้ม ต้องบาทสี่สิบขึ้น แล้วเหมาเป็นตันตันแรกถ้าตู้นี้เหมาเป็นตู้เต็มตู้ เต็มตู้พันหกพันแปดครึ่งตู้พันสี่แค่เริ่มต้น พันสองพันสี่เริ่มต้นเหมาไปเลย มากน้อยเหมาเลยเปิดทุลอดเพราะค่าค่าใช้จ่ายเท่ากัน ค่าใช้จ่ายเท่านี้กับครึ่งตู้ค่าใช้จ่ายเท่ากันนะ เพราะมันจะเหลืออยู่ประมาณสัก เหลืออยู่ประมาณสักสี่สิบตังค์หกสิบตังค์เอาไว้เป็นค่า service ตู้ค่าแรง
อ่า
เหลืออยู่
ยิ่งหายิ่งหาคนมาทำยากที่เอาหลานมาช่วย
อ่ะ อ่ะ ก็เลยว่าตอนที่เนี่ยลูกค้าผมบอกเลยนี่นี่คือลูกค้าตั้งราคาไว้เลย
เฉพาะนี่ผมตีคนเดียวหาคนงานมันยาก
อืม อ่ะแล้วก็ต่อไป ตอนนี้ตู้เนี่ยโอเคยังตอนนี้ตอนนี้ตู้เนี่ยเราดูผมเช็คระบบให้หมดแล้วทำความสะอาดให้แล้วเช็คสกรูให้แล้วทำงานปกตินะตะแกรงยังใช้งานได้อยู่นะครับผมพัดลมใช้งานได้ปกติไหม ปกตินะ หัวเตา น่ากลัวไหมตอนนี้
ไม่น่า
ไม่น่ากลัวแล้วไม่น่ากลัวเหมือนเดิมแล้วนะเราผมปรับให้แล้วนะ
เออ
เรื่องเรื่อง error เรื่องตัด ไม่มีแล้วนะตอนนี้มันไม่ตัดแล้ว มันก็แค่มันจะควบคุมตามโปรแกรมเขาแค่อาจจะเวลาในการอบเนี่ยผมบอกไม่ได้ ต้องให้เครื่องมันจัดการ โอเคนะครับตัวเครื่องวัดความชื้นนะ
เราเรียนรู้เอาก็ได้
เรียนรู้เอานะ อันนี้เดี๋ยวผมอ่าโอเคงั้นแสดงว่า
น้ำจิ้มปล่อยเข้ามันเราก็แกะ
แกะดูก็ได้ถ้างั้นต้องจับชั่วโมง
ก็ได้
ต้องจับชั่วโมงถ้าจะเอาแกะจับชั่วโมงเอามันจะทำงานเป็นชั่วโมงแต่ว่าให้น้องเขาเรียนรู้ระบบระบบ
อ่า
auto เข้าไปก่อน เล่นไปก่อนแล้วก็จะเข้าใจแล้วค่อยๆค่อยๆฝึกไป
เขาเก่งคอมพิวเตอร์อยู่แล้วนะ
ค่อยๆฝึกไป
แต่มันก็ ต้องเรียนรู้ทุกคนแหละ
ครับ
ใช่ไหม
ก็เลยว่าข้าวมันจะร้อนช่วงเตาอบออกตอนนี้ข้าวมันเย็นแล้วใช่ป่ะเย็นแล้ว
อ่า
เย็นแล้วมัน
เย็นบ่มีฮ้อนเลย
ฮะ
เย็นบ่มีฮ้อนเลย
ไม่อันนี้มันเย็นแล้วผมเตามันดับแล้วเดี๋ยวลองเตาเดี๋ยวลองเตาติดดิเดี๋ยวเตาติดปุ๊บจับจะร้อนเลย เดี๋ยวเตาติดจะร้อนเลย
อันนี้มันก็จะ